สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีกรกฎทุกท่านนะคะ คลิปนี้นะคะเป็นการทำนายคลิปนะคะสำหรับดวงครึ่งปีหลังนะคะของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะก็จะเป็นการทำนายในทุกเรื่องนะคะทั้งในเรื่องงานเงินความรักสุขภาพโชคลาภแล้วมีเลขนำโชคให้เหมือนเดิมนะคะ การทำนายก็ยังเป็นการทำนายรวมนะคะ ยังไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่ง นะเพราะฉะนั้นให้ดึงดูดพลังงานดีๆไปจากคลิปนี้นะคะ ถ้าต้องการการทำนายที่แม่นยำมากกว่านี้ในรายบุคคล แนะนำให้ดูดวงส่วนตัวเท่านั้น ส่วนใครนะคะที่ต้องการที่จะดูดวงส่วนตัวกับส้ม หรือต้องการเรียนดูดวงไพ่ยิปซี หรือสนใจวอลเปเปอร์เสริมดวงหน้าจอมือถือนะคะ ก็สอบถามเข้ามาได้ตามรายละเอียดด้านล่างได้เลยนะคะ ส้มฝากกด subscribe นะคะ ฝากกดติดตามช่องนี้เป็นกำลังใจให้ส้มด้วยค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดในทุกคลิปที่ออกมาด้วยนะคะ สำหรับชาวกรกฎนะคะ ในเรื่องดวงดาวนิดนึงก่อนนะนะคะ ก่อนจะไปดูในเรื่องไพ่ ในเรื่องดวงดาวเนี่ยต้องบอกว่าดาวใหญ่ คือดาวพฤหัสบดีเนี่ยอยู่ในเรือนลาภะของคุณ นะคะ ตลอดในช่วงครึ่งปีหลังเลย เพราะฉะนั้น ในเรื่องของ เอ่อการที่มีจิตใจในการทำมาหากินนะ เออ นะคะ มันจะมีเรื่องดีๆเข้ามาในเรื่องของการทำมาหากิน ในเรื่องเงินที่ได้มาจากการค้าขาย การทำงานอะไรก็ตาม มันจะมีเงินเข้ามาหรือมี connection ที่ดี ในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานจะมีคนส่งเสริมดี คนทำงานประจำก็มีคนส่งเสริมดี นะคะ คือพูดได้ง่ายว่าเจอเพื่อนเจ้านายที่ค่อนข้างส่งเสริมในการทำงานที่ดี หรือบางคนอาจจะมีในเรื่องของโชคลาภในเรื่องของการเสี่ยงโชคด้วยนะ คือมันโชคทุกประเภทอะต้องบอกแบบนี้ และโดยเฉพาะนะคะ ในช่วง เดือนกรกฎาสิงหาเนี่ย ก็จะมีดาวที่อยู่ในเรือนชะตาคุณ ซึ่งได้ตำแหน่งเป็นทั้งมหาจักร อาทิตย์เป็นมหาจักรอย่างเงี้ย นะ ดาวศุกร์เป็นราชาโชคอย่างเงี้ย ต้องบอกเลยว่าเสน่ห์ล้นเหลือ ช่วงเวลาทองนะคะ ช่วงเวลาที่ต้องเก็บเกี่ยวเลยคือช่วงกรกฎาสิงหานะ ช่วงนี้คือปังสุด บอกเลย เสน่ห์พารวยจริงๆ หรือหลายคนอาจจะมีเกณฑ์ มั่นหมายแต่งงาน ความรักสุขงอม ได้เจอเนื้อคู่แบบนี้นะ นะคะ ถือว่าดีมากๆเลยทีเดียวนะคะ ในส่วน ในเรื่องของพระเกศก็จะมาเล็งเรือนชะตาคุณด้วยนะคะ ซึ่งถือว่าดีมากๆนะคะ ในช่วงนี้เลย เนี่ย คือคือมันมีดาวที่ดีกับคุณมากๆ ช่วงกรกฎาสิงหา พอ ในเรื่องดวงดาวเนี่ยพอพ้นสิงหาไปแล้วเนี่ยนะก็อาจจะมีเรื่องที่ต้องระวังนิดนึงเออนะคะแต่ก็ถือว่าไม่ได้เกิดอะไรขึ้นที่มันเยอะเกินไปนะส้มมองว่า ก็ใช่แหละด้วยความที่ว่าดาวเจ้าเรือนคู่ครองไปอยู่ในเรือนมรณะ อาจจะต้องระมัดระวังเรื่องความสัมพันธ์ในบางคู่หรือระวังในเรื่องของสุขภาพ สุขภาพของเรานะคะสุขภาพของแฟนหรือความเปราะบางในความสัมพันธ์บ้าง หรือเรื่องเกี่ยวกับหุ้นส่วน อ่านะคะโดยเฉพาะในช่วงเลยสิงหาเป็นต้นไปจนถึงปลายปีนะอาจจะต้องระวังเรื่องพวกนี้สักหน่อยเพราะว่า ดาวที่ให้คุณกับเราอะเขามีการอ่อนกำลังลงอ่านะคะโอเคนะคะเรามาดูกันในเรื่องของ ไพ่กันบ้างนะคะส้มเปิดไพ่เต็มเซตสิบใบเลยเรามาค่อยๆดูกัน นะคะ ไพ่นะคะในโซนของอดีตของการทำนายคือในช่วงมิถุนายนเนี่ยนะขึ้นไพ่สองถ้วยนะ ซึ่งส้มมองว่าโดดเด่นมากๆเลยในเรื่องงานที่เกี่ยวกับอาหารและน้ำนะคะงานที่เกี่ยวข้องกับ ความสวยความงาม นะคะงานที่เกี่ยวข้องกับศิลปะ ดีมากๆนะคะแล้วก็ในเรื่องของงานจะได้รับการร่วมมือร่วมใจได้รับความร่วมมือร่วมใจจากคนที่ทำงานด้วยพบเจอกัลยาณมิตร หรือคนรักคู่ครองช่วยเหลือ ในเรื่องเกี่ยวกับการงานหรือการเงินการเงินก็ดีคล่องตัวมีความสุข หลายคนพบเนื้อคู่นะคะ ส้มจะบอกแบบนี้เลย นะในช่วงมิถุนาเนี่ยหลายคนพบเนื้อคู่หรือความสัมพันธ์น่ะสำหรับคนมีคู่มีการพัฒนาไปอีกขั้น มั่นหมายแต่งงาน นะคะถือว่าดีมากๆในเรื่องเงินก็ดีในเรื่องสุขภาพ สุขภาพให้ระวังในเรื่องของเอ่อกรดไหลย้อน เออพวกปอดอ่ะประมาณเนี้ยปอดกรดไหลย้อนประมาณนี้นะคะเออตรงอกนิดนึงตรงกระเพาะอาหารอะไรประมาณนี้เนาะเล็กน้อยแต่ส้มมองว่าหลายอย่าง ค่อนข้างดีมากๆเลยนะคะ ค่อนข้างดีค่ะมิถุนาก็ดีนะคะช่วงกรกฎาสิงหานี่ขึ้นมาเลย สิบเหรียญโอ้โห บอกเลยกรกฎาสิงหาเป็นจังหวะเวลาทองเก็บเกี่ยวเก็บให้ดีบอกเลยนะคะเพราะว่า ในเรื่องของการงานงานที่เกี่ยวกับต่างประเทศงานที่เกี่ยวกับการเงินการธนาคารการเกษตร ไม่ว่าคุณจะเปิดหน้าร้านหรือไม่เปิดอ่ะมันดีไปหมดลูกค้าเข้าตรึมเลย นะลูกค้าเข้าเต็มเลยปังมากนะธุรกิจได้รับการยอมรับมากเลยนะได้เข้าไปสู่แวดวงสังคมใหม่ๆบางคนได้ตำแหน่งหน้าที่การงานเจ้านายพาไปเข้าสู่สังคมใหม่ๆสังคมคนที่เขามี มีฐานะทางการงานอาชีพที่ดีหรือว่าได้โอกาสในเรื่องต่างประเทศการเรียนการงานเกี่ยวกับต่างประเทศนะคะเด่นมาก งานที่เกี่ยวกับอสังหาเนี่ยโดดเด่นเลย ดีมากๆนะคะชาวกรกฎรับพลังงานดีๆไปได้เลยนะ ในส่วนของเงินนะคะบอกเลยว่าเต็มมาเต็มนะคะพื้นดวงดีๆมีเป็นแสนเป็นล้านพื้นดวงปานกลางมีเป็นพันเป็นหมื่นในบางคนได้รับของมีค่าหรือมรดก จากคนใกล้ชิดเขาเมตตาเรา หรือบางคนอาจจะได้รับเป็นสินสอดหรือเปล่า เพราะไพ่ใบนี้นะในเรื่องความรักเนี่ยมันคือความสุขงอมมากๆ มันคือเรื่องของการอะไร มั่นหมายแต่งงาน มีเกณฑ์ค่ะ กรกฎาสิงหา มั่นหมายแต่งงานค่ะ หรือคนโสดพบสายเปย์แต่ต้องดูด้วยนะว่าเขามีคู่แล้วหรือยังนะ นะ อาจจะต้องดูให้ดี แต่ถ้าโสดแล้วเป็นสายเปย์ บอกเลยดีมาก นะคะเนี่ยตั้งแต่ช่วงมิถุนาไปจนถึงสิงหาเนี่ย ชาวกรกฎเนี่ยเป็นขวัญใจสายเปย์เลยนะ บอกเลย นะคะ คือมันดีจริงๆอะ ถ้าเราเป็นสายเปย์เองเราก็มีเงิน บางคนเนี่ยมีรถใหม่มีบ้านใหม่ มีที่ดินใหม่แบบนี้เลยก็ได้ เงินสะพัดเงินดีมาก นะคะ เพราะฉะนั้นส้มมองว่า ให้คุณเก็บเงินให้ดีเนี่ย เพราะเรื่องเงินเงินทองทองเนี่ยส่วนใหญ่ถ้าจะเสียเนี่ยมันก็เสียไปกับญาติพี่น้องคนใกล้ชิด นะคะ เพราะฉะนั้น ดูให้ดีแล้วกันว่ามันคุ้มไหม กับการเปย์ตรงนี้เนาะนะ ในช่วงกันยาตุลาค่ะ ขึ้นไพ่เอ่อสี่ดาบ กันยาตุลาเนี่ยนะคะ ต้องระมัดระวังในเรื่องของอาการป่วย งานเนี่ยมันเหมือนกับว่า เราอาจจะต้องพักงาน เพราะอะไร เราทำเยอะไปเราป่วย เออ ให้ระวังการป่วยนะ ในช่วงกรกฎาสิงหาถ้าจะมีก็เป็นพวกผดผื่น แพ้อากาศ หรือว่าเป็นในลักษณะอาหารมันไม่ค่อยย่อยนะคะ แต่ถ้าเป็นช่วงกันยาตุลาเนี่ยก็ต้องระวังที่อาจจะแบบป่วยแล้วต้องนอนหลายวัน เพราะว่าอดหลับอดนอนไม่ค่อยได้นอน ร่างกายก็สั่งให้ต้องนอนด้วยกัน ให้ป่วยไข้ หรือบางคนอาจจะมีเกณฑ์ผ่าตัดก็ได้ นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยดูแลสุขภาพด้วย อะไรต่างๆมันเข้ามาเป็นโอกาสที่ดีมาก แต่ว่าให้ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ เรื่องเงินเนี่ย ถ้าเกิดอย่างที่บอกกรกฎาสิงหาเงินเข้ามาดี แต่ถ้าเกิดคุณไม่เก็บ มันก็มีสิทธิ์ติดขัดได้เหมือนกันนะ เออ เพราะฉะนั้นช่วงเวลาทองมันก็ไม่ได้มีตลอด เพราะฉะนั้นมีแล้วต้องเก็บเกี่ยวต้องเก็บให้ดี อย่าใช้สุรุ่ยสุร่าย เพราะมันก็มีช่วงที่จะต้องให้เราใช้เงิน อยู่นะ เออ นะคะ อาจจะเป็นอาการป่วยของคนรอบข้างด้วยก็ได้ที่เราต้องไปใช้จ่ายเงินนะเนาะ นะคะ ในเรื่องความรักมันเหมือนจะแบบ เออ คนรักเราอาจจะป่วยได้ หรือมันมีเกณฑ์ที่จะต้องอยู่ห่างกัน หรือไม่ค่อยได้สื่อสารกันแบบนี้ หรือมีการบล็อก เออ ใจเย็นๆ อาจจะมีการน้อยใจอะไรกันก็ คุยกันให้ดี เนาะ ใช้เหตุผลเยอะๆ ไม่จำเป็นต้องทำตามไพ่ ทุกอย่าง อะไรที่ไม่ดีไม่ต้องทำตาม <laughs> นะคะ ในช่วงเดือนพฤศจิกาธันวา ปลายปีสุดๆ ขึ้นไพ่หกดาบหัวกลับ การงานเนี่ยให้ระมัดระวังการมีปัญหากับเพื่อนร่วมงาน หรือกับคนในทีม หรือบริวารมีปัญหากันเอง เราอาจจะอยากออกจากงาน มีความรู้สึก อยากจะออกจากงานเดิม หรือจำเป็นต้องออก ส้มมองว่าเรื่องราวเหล่านี้ให้ตัดสินใจด้วยความใจเย็นนะ อย่ารีบนะ นะคะ แล้วก็ในเรื่องเงินใช้จ่ายกับคนในครอบครัวเยอะจริงๆ เพราะฉะนั้นอย่างที่ส้มบอก ส่วนใหญ่คนที่สร้างปัญหาทางการเงินให้กับชาวกรกฎไม่ใช่ใครที่ไหน เป็นคนในครอบครัว หรือมีความจำเป็นต้องช่วยคนรักคู่ครองก็ดูให้ดีแล้วกันเนาะ เอาให้พอประมาณไม่ให้เดือดร้อนเราเกินไปนะคะ เอ่อ ในเรื่องของความรักเปราะบาง ปลายปีเนี่ย เพราะฉะนั้นคุยกันให้ดี ความสัมพันธ์อย่าใช้อารมณ์ เนาะ มันเป็นไพ่ธาตุลมมีไพ่น้ำด้วยเนี่ย ถ้าเกิดใช้อารมณ์เนี่ยมันไม่ work เดี๋ยวก็ต้องกลับมาเสียดายทีหลัง เพราะฉะนั้นคุยกันด้วยเหตุผลใช้เหตุผลนะคะ ใช้ความเอื้ออาทร ไม่ว่าจะจบอย่างไรมันก็จบสวยเนี่ยนะคะ สุขภาพให้ระวังเบาหวานหรือการเดินทางในพื้นที่ชื้นแฉะหรือทางน้ำหรือว่าเนี่ยการเดินทางโดยทางเรือนะให้ระวังนะคะ ความรู้สึกของคุณ มาดูความรู้สึก ในช่วง ครึ่งปีหลังนะคะของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ชาวกรกฎขึ้นไพ่เดอะมูนหัวกลับแล้วก็ โอเค ตัวคุณเองอยากช่วยเหลือคนอื่น มีคนที่คุณอยากช่วยเหลือ ตัวคุณเองต้องการความกระจ่างแจ้งให้เกิดขึ้นในชีวิตในหลายๆเรื่อง และคุณก็อยากจะช่วยเหลือคนอื่น หากคุณน่ะได้เจอกับแสงสว่างในชีวิต คุณเองมีความเมตตาและอยากช่วยเหลือคนอื่นให้เขาได้เจอสิ่งดีๆ ชาวกรกฎอ่ะ เป็นคนดีคนดีส้มต้องบอกเลย นะ เห็นอกเห็นใจผู้อื่น นะคะ ตัวเราเองก็ต้องการ สิ่งดีๆจากคนที่เราให้เขาเหมือนกันน่ะ คือ อยากให้เขามาเป็นที่ปรึกษาหรือไม่หักหลังเราอะไรอย่างนี้ด้วยอ่ะ แต่ว่าความจริงมันก็คือว่า ความจริงก็คือ ไม่ใช่ทุกคนที่เราดีกับเขาแล้วเขาจะดีกับเราอะ บางคนเราหวังแค่ไม่ให้เขามาหักหลังเราก็พอใช่ป่ะ แต่เขาทำ คนที่เราช่วยเขาอะ เขามาหักหลังเราซ้ำก็มี เพราะฉะนั้นดูคนให้ดี เอาตัวเองไว้ก่อน เนาะ เอาตัวเองไว้ก่อน เพราะว่าอีกในหนึ่งชาวกรกฎก็ต้องการ คนช่วยเหลือหรือต้องการเงินทอง เรา เรามีความรู้สึกว่าไอ้เรื่องคนช่วยเหลือเนี่ย ผู้อุปถัมภ์ในเรื่องการงานน่ะ เราโอเคนะ ให้งานเราแล้วให้เงินเรา แต่ไม่จำเป็นที่จะต้องมาเปย์เงินโดย โดยไม่มีสาเหตุ เรารู้สึกว่าเราต้องการแค่งาน เราอยากทำงานด้วยตัวเอง เราแค่อยากได้โอกาสเรื่องงาน แล้วเราก็ขยันทำงานด้วยตัวเอง เรา เราชอบพึ่งพาตัวเอง ส่วนหนึ่งด้วย ไม่ใช่ให้คนมาเปย์ทุกอย่าง นะคะ แล้วเรามีเงินด้วยตัวเองเรารู้สึกว่ามันดีกับตัวเอง เออ แต่เราจะเครียดมากถ้าเกิดว่าคนในครอบครัวหรือคนที่เราไว้ใจหรือให้การช่วยเหลือแล้วเขามาหักหลังหรือว่าเขาสร้างหนี้ให้เราอีก มันมีเกณฑ์นะเนี่ย ที่จะมีคนมาสร้างหนี้โดยที่เขาเพิ่งมาบอกเราอีกละ เวลามีหนี้เงินก้อนเพิ่งมาบอกเพิ่งมาแบบ เดือดร้อนเราอะ อันนี้ให้คุณระวังเอาไว้ เพราะว่าช่วยไปเท่าไหร่ก็หมด ช่วยไปเท่าไหร่ก็ไม่คุ้ม ทำคุณคนแบบนี้ไม่ขึ้น นะคะ ทำคุณคนขึ้นเฉพาะคนที่เขาให้เรา ด้วยใจจริงนั่นแหละ เขาไม่ได้หวังอะไรจากเราตอบแทนเนาะ เออ ทำไปทำคุณกับคนแบบนั้นนี่หว่า นะคะ ในเรื่องของผู้ที่มีอิทธิพลนะ กับชาวกรกฎขึ้นไพ่ The Hangman หัวกลับ ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกเขาขี้น้อยใจมากและต้องการกำลังใจ มีปัญหา เขาอาจจะเป็นคนหนึ่งที่สร้างหนี้สินนะ ให้กับชาวกรกฎได้นะคะ เพราะฉะนั้นดูดีๆนะ ช่วยก็ก็ให้กำลังใจ แต่ว่า เรื่องเงินเราอาจจะต้องขอตัวนิดนึง <laughs> อะไรอย่างนี้นะ นะคะ เออ แต่ถ้าเป็นคนรักก็เป็นคนรักที่ค่อนข้างขี้น้อยใจ ต้องดูแลจิตใจเยอะหน่อยเนาะ นะคะ ชาวธาตุลมกุมมิถุนตุลคนนี้เป็นคนที่เก่ง เป็นคนที่ตรงมาก และเป็นคนที่ มีเหตุผลจัดๆเลย เป็นคนเก่ง อาจจะแลดูดุ แต่จริงๆเขาไม่ได้ไม่ชอบคุณนะ ส้มมองว่าถ้าเป็นในเรื่องเงินอาจจะต้องระวังแหละ ชาวธาตุลมกุมมิถุนตุล แต่ถ้าเป็นในเรื่องงาน ส้มมองว่าเขาเก่ง แล้วคุณสามารถเรียนรู้สิ่งดีๆจากเขาได้เลยนะ เออ เขา support เรื่องงานดีนะคะ นะ ถ้าเป็นในโซนของคนรักก็อาจจะมีอีโก้เยอะหน่อยนะ แต่ว่าส้มมองว่าสิ่งที่เขาพูดส่วนใหญ่จะเป็นความจริง มีอะไรก็ฟังฟังเขาไว้บ้างเนาะ ชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันค่ะ คนคนนี้นะ ถ้าเรื่องเงินเนี่ย เหมือนเขาจ้องเงินคุณ เออ เหมือนเขาจ้องเงินคุณยังไงไม่รู้ มันมีการมองในเรื่องเงินแล้วมันมีการคิด มันเหมือนกับว่า เขาอยากได้อยากมีเหมือนคุณ อะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นถ้าคนแนวๆนี้มาขอความช่วยเหลือคุณอาจจะต้องเลี่ยงๆไป นะคะ ส่องคุณดูคุณอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เออ พินิจพิจารณา ส้มมองว่าบางที ชาวธาตุดินมังกรพฤษภกัน ถ้าเป็นคนใกล้นะ คือเขาเป็นห่วงคุณ หรือเขากำลังเป็นคนรักที่ ดูพฤติกรรมคุณอยู่ก็ได้ <laughs> แต่เขาเป็นคนละเอียดรอบคอบนะ เขาเป็นคนละเอียดในเรื่องการเงินการใช้ชีวิตมากๆนะคะ ใน ในช่วงครึ่งปีหลังนะ นะคะ เขากำลังสังเกตพฤติกรรมคุณอยู่ แต่ถ้าคนคนนี้เป็นคนไกล ส้มมองว่าถ้าเกิดเขาไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเงินกับคุณนะ เขาเป็นคนไกลที่กำลังมองชีวิตคุณนะ ส่องหรือมองชีวิตคุณเป็นบทเรียนให้กับชีวิตเขาเนี่ย เหมือนกับว่าอะไรดีๆอ่ะ เขาก็จะเอามาปรับใช้กับเขา แต่อะไรที่ไม่ดีอ่ะ เขาก็เหมือนมองคุณเป็นบทเรียนว่าเขาจะไม่ทำแบบคุณอะไรเงี้ย เออ ค่อนข้างเป็นคน เจ้าระเบียบเป็นคนละเอียดมากเลยนะคะ ชาวธาตุดินนะ เออ นะคะ แต่ถ้าเป็นในเรื่องเงินส้มไม่ให้ช่วยเหลือนะ เพราะว่าไม่ไม่ส่งเสริมให้ช่วยเหลือ เพราะว่ามันเหมือนเขา มันแลไม่บริสุทธิ์ใจอ่ะ เออ คนเนี้ยนะคะ ปัญหาและวิธีการแก้ไขนะ The Star นะคะ ความคาดหวัง จริงๆส้มมองนะว่าชาวกรกฎหลายคนเลยนะคะ ที่ จะมีเกณฑ์ที่จะเป็นไวรัลหรือว่าโด่งดัง ไม่ว่าคุณจะเป็นอินฟลูดาราหรือเป็นคนปกติที่มีความคาดหวังว่าชีวิตตัวเองอยากจะเป็นไวรัล ชอบในเรื่องโซเชียลนะ อยาก มีรายได้ในทางโซเชียลนะคะ ส้มมองว่าหลายคนจะประสบความสำเร็จ ปัญหาก็คือ นะคะคุณมีความหวัง วิธีการแก้ไขปัญหาคือ คุณต้องโน้มตัวลงมา ติดดิน นะคะ ชาวกรกฎ หลายคนถ้าคุณอยากได้ใจคน คุณต้องโน้มตัวลงมา ไม่ว่าจะเป็นการใช้ชีวิตอะไรก็ตามนะคะ เอาให้แบบ คนหมู่มาก เอาให้คล้ายๆกันกับคนหมู่มาก อย่าทำตัวแตกต่างจากคนหมู่มากหรือความแมสเกินไป ถ้าคุณอยากแมส คุณอยากเป็นไวรัล คุณอยากมีชื่อเสียง สังเกตนะชาวกรกฎที่มีชื่อเสียงนะคะ เขาจะเป็นคนที่เหมือนกับว่า ใช้ชีวิตมี part หนึ่งในชีวิตที่มันเหมือนคนปกติ มีความติดดินอะไรอย่างเงี้ย เออ สังเกตได้จากเดอะไพ่ The Star คือความเมตตา อ่อนน้อมถ่อมตน คุกเข่าเห็นไหมคะ ติดดิน อ่า นะ มีการช่วยเหลือผู้คนแบบนี้นะคะ จากใจจริงนะ ถ้าทำแบบนี้ได้บอกเลย เป็นไวรัลได้ ด้วยความธรรมดา เออ แบบธรรมดาแต่พิเศษ แบบนี้ได้เลยนะคะ ปัญหาอีกอย่างคือถ้าเกิดว่าชาวกรกฎใจดีเกินไป ช่วยเหลือได้แต่ถ้าเกิดใจดีเกิน limit มันก็ทำให้เราไม่เหลืออะไรได้ เพราะฉะนั้นเอาพอประมาณนะคะ นะ ทุกอย่างต้องพอดี พอดีพอประมาณนะ อืม นะคะ ในเรื่องของโชคลาภนะคะ มาจากชาวตุลนะ ถ้าขึ้นไพ่เหรียญแบบนี้มีเกณฑ์มีโชคเหมือนกันนะ มาจากชาวธาตุดินมังกรพฤษภกัน คนขาวอวบ ถ้าเกิดว่ามีโชคลาภก็ไปหย่อนตู้บริจาคบ้างก็ได้นะคะ เป็นการเติมบุญเนี่ย ในเรื่องของ เลขนำโชคนะ เอาไปทำอะไรก็ได้นะ ในช่วงครึ่งปีหลัง หกเก้าศูนย์ เลขนี้มาแรงตลอด นะคะ หกเก้าศูนย์ หกเก้าหก หกเก้าเก้า เนี่ยวนเวียนอยู่ประมาณนี้นะคะ เอามาดูกันในเรื่องของ ไพ่ออราเคิลนางฟ้านะคะ แนะนำอะไร ชาวกรกฎเห็นอะไรเพิ่มเติมนะคะ ใบแรกนี้ขึ้นมาเลย Celebration นะ การเฉลิมฉลอง โอ้โห มันมีแบบงานมงคลการเฉลิมฉลองปิดโปรเจกต์ประสบความสำเร็จโดยเฉพาะ อย่างที่บอกมิถุนาถึงสิงหา รับพลังงานดีๆไปได้เลย นะคะ รับพลังงานดีๆไปเลย มันมันมีเกณฑ์ปิดโปรเจกต์ได้ประสบความสำเร็จดังใจ Power of Angels นะคะ คุณมี เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ซึ่งจริงๆอาจจะเป็นคนที่มีตัวตนในชีวิตคุณก็ได้ เป็นเพศหญิงนะ นะคะ เป็นคุณแม่ เป็นลูก เป็นแฟน พี่สาวน้องสาวได้ นะคะ เวลาเขาเตือนอะไรคุณขอให้คุณรับฟัง นะคะ เวลาที่คุณมีปัญหาอะไรปรึกษาพวกเขาได้ พวกเขาอยากให้คุณได้ดีโดยที่ไม่หวังอะไรตอบแทน นะคะ Archangel Gabriel นะ อันนี้คือไพ่นางฟ้ากาเบรียลซึ่งเป็นนางฟ้าของความมีอารมณ์ศิลปิน ชาวกรกฎเป็นชาวธาตุน้ำและมีดาวจันทร์เป็นดาวเจ้าราศี เพราะฉะนั้น คุณอาจจะต้องผ่อนคลายหน่อย เวลาทำงานหนักๆ คุณอาจจะต้องใช้ ในเรื่องของดนตรี นะคะฮิวใจนิดนึง ความสวยความงามงานอดิเรก ร้องเพลงดนตรีฮิวใจเอาแค่ฮิวใจก่อน มันจะทำให้คุณมีพลังในการทำงานต่อ แต่ในบางคนนอกจากฮิวใจได้แล้วอาจจะเป็นงานที่สอง อาชีพเสริมหรืออาชีพหลักได้ด้วย ซึ่งนั่นก็ถือว่าดีมาก หาเวลาผ่อนคลายให้ตัวเองบ้าง นะคะ การเข้าหาอะไรที่มันสวยงาม หรือทำให้ส่งเสริมอารมณ์ศิลปินของคุณ มันดีมากเลยนะคะ ทำให้คุณมีแรงพลังก้าวต่อ ขอบคุณชาวกรกฎนะคะ ขอให้ชาวกรกฎมีความก้าวหน้าสำเร็จในการงาน ร่ำรวยมีโชคลาภสุขภาพแข็งแรง ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ